สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราใส่ชุดดำมาเนาะ เราจะไปร่วมงาน งานศพของคุณลุงพึงอมหธรนะคะ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านยางจรม เราอยู่ที่บ้านของกัลยานะคะ กัลยาสั่งลาย ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เราเคยมาถ่ายคลิปวิดีโอเอ่อ เกี่ยวกับสับปะรดสีไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มีบัวด้วยเนาะวันนี้เราจะมาดูความคืบหน้านะคะของสับปะรดสีของเขานะคะ ว่าจำนวนเยอะขนาดไหนของเขา นะสับปะรดสี ใบมันสีแดงนะคะ ใบสีแดงสีเขียวสีแดงสวยมากๆเลยค่ะนี่อยู่มุมนี้สวยนะคะ มุมนี้สวยค่ะ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sons alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh. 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 Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sons alright, girl. I want nobody but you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 .
Oh, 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 oh. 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 Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
นี่ ก็เป็น
I want nobody but you.
เขา ฤาษี นี่คู่กับเขาฤาษีนี่ไงสวยมากเลย สวยมากเลย แล้วอันนี้นะก็จะเป็นสีแดงด้วย นั่นนั่นสีแดง เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะ ว้าวสับปะรดสีแดง ต้นเล็กๆกำลังเพาะ กำลังเพาะอยู่นะเนี่ย กำลังเพาะอยู่ นี่กำลังเพาะอยู่ ว้าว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  กำลังเพาะอยู่ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยโอ้นี่เขาเพาะนะดูสิมันมีลูกมันแล้วอะ มันมีลูกแล้ว เฮ้ยมีลูกหลายต้นเลย เสพจองจองจองเราจองเด้อเราจองเด้อนี่ทิแลนเซีย ทิแลนเซียบาโบซ่าอยู่นี่เองทิแลนเซียบาโบซ่า นี่ตรงนี้ก็เยอะอ้าย ว้าว เยอะมากทุกคน นี่ค่ะ เขาบอกว่า นี่ นี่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  นี่ตรงนี้ก็เยอะนะเอาดูแต่ละต้นไป ดูทีละต้นมันจะมืดแล้วอ่ะ มันจะมืดแล้วเพราะหน้าหนาวมืดเร็วมากเลยยังไม่หกโมงเลยนะเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ย นี่อันนี้ Neo Neo Hybrid นะคะนี่จะเป็น Neo Hybrid มีชื่อด้วยนะ Neo Focus Hojas Neo Focus Hojas โอ้โหใครจะจำได้วะเนี่ย Neo Pimento Neo Pimento นี่นี่ Neo Pimento นี่จะเป็นแบบนี้นะ นี่ Neo Pimento โอ้โหแจ๋วเนี่ยจะเอาดีทางสับปะรดสีเลยนะเนี่ย เพราะคนสั่งเยอะคนสั่งเยอะมากเลย ชื่อแต่ละอันโอ้โหจำยากมาก ต้องมาชี้เอา <laughs> ต้องมาชี้เอา นี่อันนี้ก็มี นี่ Neo Tiger Hybrid โอ้ตรงนี้ก็เยอะ ว้าว สับปะรดสีเยอะมาก โอ้ยนี่ไง ตัวนี้ ต้นใหญ่แล้วมีดอกแล้วด้วยนะ เนี่ย เยอะเลย นี่ดอกมันค่ะทุกคนนี่ดอกดูดอก โอ้ยเสียดาย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์อะไรเนาะนี่ ที่บ้านเราก็มี <laughs> อันนี้เรามีแล้ว มันมืดแล้วอ่ะ นี่ไงของชอบทั้งนั้นเลย ของชอบทั้งนั้นเลย นี่มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลย ว้าว อันนี้น่ารักมาก เนี่ยดูดิ มันเป็นชั้นสวยมากเลยอ่ะ นี่อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย Neo Hybrid อ๋อ Neo Hybrid นี่มันมืดแล้วทุกคนเสียดาย เสียดาย
แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรนั่นผู้ชายมาแล้วอ่ะผู้ชายอะไรหน้าหยิก กระซิกกระซิกอ่ะน่ารักน่าตี้วันนี้เขาเขาเอาไฟมาส่องให้เราทุกคนนู้นดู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  ดูค่ะดูโอ้โหส่องใกล้ๆเลยมา นี่จะพาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้พอเราอยากดูมากเราก็เลยเอาไฟมาส่องเอาส่องให้หน่อย นี่ค่ะพันธุ์อันนี้เรียกอะไรเจ้าของไม่อยู่มีชื่อไหมจ๊ะ หัวนี้ก็งามนี่งามมากเลยอันนี้ก็สวย นี่ก็สวยสวยหมดเลยค่ะ นี่อันนี้เนี่ยอันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย พันธุ์ปกติไหมพันธุ์ปกติ แต่ที่แปลกเนาะนี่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  นี่อะไรนี่ Purple Star Purple Purple Star Purple แปลว่าสีม่วงนี่คือ มาจากชุมแพไหมเขาสั่งมานะมันเป็นต้นแม่นะ มันเป็นต้นแม่แต่รอให้มันออก หน่อก่อนเนาะเดี๋ยวเอามาขยายนะ เดี๋ยวทางโน้นดูแล้วนี่ทางนี้นี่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  ดูชั้นมันสิโยมดูชั้นมัน ดูชั้นมันนี่สวย นี่นี่นี่อันนี้ก็สวยเห็นไหม สวยมากเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยมันเป็นสี เป็นชั้นวนอะชั้นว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 น Neo Tiger อันนี้ Neo Tiger เดี๋ยวเราพาชมเคราฤาษีก่อนนะ เมื่อกี้ชมสับปะรดสีไปแล้วอันนี้เคราฤาษีค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลย สวยมากๆเลยจ้ะนี่เคราโอ้โหฤาษีต้นไม้เครายาวขนาดนี้อ่ะฮะ ฤาษีค่ะฤาษีฤาษีตนไหนคราวยาวมากเลย นี่ค่ะ โอ้ เรา นี่ นี่เราอยู่ในดงฤาษีเหรอนี่อ่าฮะ ฤาษีโอ้โหฤาษีหลายตน เคราเต็มไปหมดเลยนี่เครา ยอมรับเลยกัลยาเนี่ยโอ้ยแก้วกัลยาแก้วกัลยาณี นี่ค่ะตอนนี้ก็จะมีสับปะรดสีอีก อันนี้คือสับปะรดจริงหรือสับปะรดปลอมเนี่ยเหมือนของที่เราที่มันออกลูกให้เราได้กินเนี่ยเหมือนมากไอตัวนี้ อือหือ อันนี้ตุ๊กแกหรือเปล่าเนี่ยตุ๊กแกไหมไม่ใช่ตุ๊กแกต้องมีหนามสิ นี่ไงสี ต้นใหญ่แล้วมีลูกยัง อันนี้คือเจ้าของสับปะรดสี เขาเดี๋ยวเออนี่คุณกัลยาในบ้านของเขาเขาเป็นคนชอบ ในเรื่องของการเพาะสับปะรดสีมากๆกับเพาะบัวนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นการชมสับปะรดสีในยามค่ำคืนนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาชมใหม่ สวัสดีค่ะ